มองข้ามไปหรือเปล่ากับอะไรที่เรารัก อะไรที่เรารู้จักและก็อยู่ใกล้ชิดมานาน จนลืมว่าสักวัน เราอาจจะเสียเข้าไป ไม่มีนางฟ้าประทานมาให้ เงินกี่สิบล้านก็ซื้อไม่ได้ สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับสู่รายการสโมสรสุขภาพเช้านี้ทางมฤดายทีวี9โมงครึ่งถึง 10 โมงนะครับ แน่นอนว่าหลายคนได้หยุดพักผ่อนกันไปเต็มๆกับช่วงเทศกาลสงกรานต์เราก็อาจจะปล่อยปละละเลย ไม่ได้ดูแลเรื่องของสุขภาพตัวเอง ได้เวลากลับมาสนใจเรื่องของสุขภาพแล้วนะครับ จริงๆแล้วควรจะดูแลทุกวันด้วยซ้ำและอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าใครที่เป็นแฟนรายการประจำของเราดูมาตั้งแต่ 7-8 ปีที่แล้ว ปีนี้เราก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 อย่างเต็มตัว ทุกวันศุกร์เราจะมีการจัดช่วงพิเศษขึ้นมา ช่วงที่คุณผู้ชมทางบ้านจะได้มีส่วนร่วมนะครับส่งคำถามเข้ามา หรืออาจจะมานั่งอยู่ในห้องส่งรายการของเราสดๆ พูดคุยกับเราเลย ช่วงที่เราเรียกว่าสุขเสวนานั่นเอง2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราได้พูดคุยถึงเรื่องของน้ำหมักชีวภาพ เรื่องของการดีท็อกซ์มะเร็งลำไส้ วันนี้เรามีอีกหนึ่งหัวข้อที่ฮอตฮิตแล้วก็เป็นประเด็นที่ถูกกล่าวขานหรือว่าพูดถึงมากที่สุด หัวข้อหนึ่งในแวดวงสุขภาพณขณะนี้เลย ว่ามันดีจริงหรือเปล่า นั่นก็คือแก่นตะวันนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงแก่นตะวันนะครับคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่ตอนนี้มีคำถามมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไร อาจจะเกี่ยวกับแก่นตะวันก็ได้ หรือไม่เกี่ยวก็ได้ ก็ส่งคำถามมาได้ทาง 3 ช่องทางด้วยกันนะครับ SMS ก่อนเลย 4111992 หรือว่าที่เบอร์โทรศัพท์ 02 248 0067 68 รวมไปถึงทาง Facebook ง่ายสุดๆนะครับ facebook.com/ รายการสโมสรสุขภาพสะกดตรงตัวนั่นเอง ทีนี้มาพูดถึงแก่นตะวันครับ เจ้าแก่นตะวันเนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นพืชหรือว่าเป็นอาหารที่มีคุณประโยชน์สารพัดทีเดียว บางก็ว่าสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ลดคอเลสเตอรอล บางก็บอกว่าลดความอ้วนลดน้ำหนักได้ด้วย ถึงขนาดที่มีหลายคนบอกนะครับว่าช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ได้ด้วย แต่ว่ามันดีขนาดนั้นจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อแก่นตะวันกินแล้วดีอย่างไรครับ ซึ่งผู้ร่วมรายการของเรา 3 ท่านนะครับ ท่านแรกเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้ที่ทำการวิจัยในเรื่องนี้ และน่าจะให้คำตอบเราได้ดีที่สุดนะครับ ท่านก็คือศาสตราจารย์ ดร.คันชิตจุดประสงค์ ท่านเป็นนักโภชนาการ แล้วก็เป็นนักวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ส่วนท่านที่ 2 ก็คือคุณสายบัวคงแก้ว คุณสายบัวคงแก้วเนี่ยเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูรายการของเราเป็นประจำ แล้วก็บริโภคเจ้าแก่นตะวันมาเกือบๆจะ 2 ปีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเธอนะครับว่าเธอรับประทานแล้วดีอย่างไร ส่วนท่านสุดท้ายหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ เพราะว่าเธอเป็นนักสื่อสารมวลชนที่คร่ำวอดอยู่ในวงการสื่อสารมวลชนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมามากกว่า 20 ปี พี่อมรบรรจงนั่นเอง สวัสดีทั้ง 3 ท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ผมพูดชื่อใครผิดหรือเปล่าฮะ ไม่มีนะครับ
มีตำแหน่ง
ได้ครับผมเราก็ต้องบอกนิดนึงว่าจริงๆเราอยากให้รายการของเรามีคนมานั่งในห้องส่งเยอะๆนะพอพูดถึงชื่อก็แบบปรบมือแล้วจะได้ฝากคำถามสดๆนะครับเดี๋ยวยังไงช่วงหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องของแก่นตะวันนะครับอาจารย์แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมใครที่มีคำถามฝากคำถามมาได้เลยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงสมุนไพรที่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดทั่วโลก และมาแรงแซงโค้งทุกสมุนไพรในเวลานี้ ต้องยกให้กับแก่นตะวัน สุดยอดพืชมหัศจรรย์ที่มีสรรพคุณสารพัดประโยชน์ ทั้งลดเบาหวาน ดักจับไขมัน แถมยังช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วย จริงๆ แล้วแก่นตะวันเป็นพืชประเภทไหน และมีความมหัศจรรย์อย่างไร ไปร่วมค้นหาคำตอบกับสุขเสวนาวันนี้ในหัวข้อ แก่นตะวันกินแล้วดีอย่างไร
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสโมสรสุขภาพประจำวันศุกร์ที่ 18 เมษายน 2557 นะครับและแน่นอนวันนี้เรามีสุขเสวนาเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของแก่นตะวันกินแล้วดีอย่างไรจริงๆต้องถามอาจารย์ก่อนเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ฮอตฮิตกินกันเยอะเหลือเกินคุณแม่ผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่บริโภคเจ้าแก่นตะวัน
ครับ
แก่นตะวันเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงเป็นพืชหรือผักอะไรกันแน่แล้วมันมีประโยชน์จริงเหรอครับ
ครับ ครับแก่นตะวันจริงๆก็คืออยู่ในวงเดียวกับทานตะวันจะเห็นว่าดอกออกจะเป็นสีเหลืองสวยงามนะฮะเหมือนบัวตองนะฮะ
ครับ
ตัวลำต้นเนี่ยจริง ลำต้นก็เป็นต้นที่ไม่สูงมากก็เป็นพืชล้มลุกอยู่ประมาณ 4-5 เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้
สรุปว่าเป็นพืช
เป็นพืชครับ
ชนิดหนึ่งปลูกประมาณ
ครับ
4-5 เดือน
ครับแต่ส่วนที่ดีคืออยู่ที่หัวนะฮะซึ่งหัวเนี่ยจะเป็นส่วนที่เรานำมาใช้เป็นพืชอาหารที่ดีซึ่งก็เป็นประเด็นของการพูดคุยในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการที่
ก็รับประทานได้ ครับ ครับ
ตัวหัวเนี่ยจะเหมือนกับหัวขิงข่าอย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้นะฮะเพียงแต่ว่าตัวที่ดีก็คือจะมีสารที่เกิดประโยชน์ก็คือเราเรียกว่าอินูลินซึ่งสารนี้เนี่ยเป็นสารที่พิเศษที่พบได้น้อยมากในพืชในบ้านเรานะฮะที่ผมศึกษาเนี่ยประมาณเกือบ50
ครับ ครับ
ชนิดมีอยู่แค่ประมาณ3ชนิดเองที่เป็นตัวมีอินูลินเนี่ยอยู่สูง
อินูลิน
ครับผม
ชื่อค่อนข้างจะใหม่สำหรับบ้านเรา
ครับครับซึ่งเดี๋ยวเรามีเวลาเรามานั่งคุยกันก็ได้เพียงแต่ว่าถ้าตอนนี้สั้นๆก็คืออินูลินเนี่ยเหมือนกับเป็น
ครับ
คาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่งหรือเป็นแป้งชนิดหนึ่งก็ได้ถ้าเป็นภาษาชาวบ้าน
ครับ
แต่โครงสร้างของเขาเนี่ยดีตรงที่เขามีน้ำตาลต่อเชื่อมกันเป็นน้ำตาลฟรุกโตสต่อเชื่อมกัน ปกติถ้าเป็นน้ำตาลในผักผลไม้ทั่วๆไปเนี่ยน้ำตาลพวกนี้ร่างกายเราย่อยได้ก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดเราสูงขึ้น
ครับ
แต่พอมาต่อกันเป็นโครงสร้างที่ต่อกันกลายเป็นว่าร่างกายเราเหมือนไม่รู้จัก ก็ทำให้กลายเป็นว่าน้ำตาลในเลือดกินเข้าไปแล้วน้ำตาลในเลือดกลับไม่เพิ่มขึ้น
อืม ครับ
เพิ่มก็น้อยมากนะก็เลยเป็นที่มาที่ตัวเนี้ยเลยกลายเป็นพระเอกของเรื่องราวอินูลินก็กลายเป็นประมาณนี้ครับ
ครับ อ๋อ คือโดยปกติแล้วเรากินอะไรที่มันมีแป้งเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำตาลน้ำตาลในเลือดมันจะพุ่งขึ้นพอตรวจปุ๊บแต่ถ้ากินเจ้าตัวแก่นตะวันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่เราเรียกกันภาษาไทยมันมีภาษาอังกฤษไหมครับ
จริงๆมีก็คือชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยบางคนจะเรียกเป็น Jerusalem artichoke ก็ได้หรือว่า
โอ้ ยาวแล้ว
sunchoke ก็ได้
อ๋อแต่เป็นตระกูลอาร์ติโชก
ครับผมเพราะฉะนั้น
ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่พืชของบ้านเรา
ครับ
ครับ
มาจากทางแอฟริกามาทางอเมริกาใต้เนี่ยนะฮะแต่เนื่องจากอาจารย์สนั่นจอกรอยเนี่ยซึ่งเป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านพืชไร่ทางมหาลัยขอนแก่นเนี่ยนะครับก็ผมก็ร่วมงานกับอาจารย์มาประมาณเมื่อ10
ครับ ครับ
ปีที่แล้ว
ครับ
ก็คัดเลือกอาจารย์คัดเลือกสายพันธุ์มาจนกระทั่งที่เหมาะสมกับบ้านเราแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้เหลือสายพันธุ์ที่เด็ดๆที่เป็นพระเอกก็คือประมาณ3
อืม
หรือ 4 สายพันธุ์ซึ่งตอนนี้ก็มีการปลูกอยู่ทั่วประเทศ
ครับ ยังแพร่หลายในบ้านเราคือเข้ามาประมาณ10กว่าปีแล้วแต่ต้นกำเนิด
ครับผม ครับ นานกว่านั้นจริงๆเข้ามานานกว่านั้นแต่เนื่องจากเมื่อก่อนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้จักว่า
อ๋อ
อะไรพิเศษที่อยู่ในนั้น
ครับ
ผม
ก็เลยยังไม่ค่อยคิดนำมาบริโภคกันแต่จริงๆแล้วมีในบ้านเรามามากกว่า10ปีแล้ว
มาทำ ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็มาจากแอฟริกา
ครับ
งั้นขออนุญาตถามอาจารย์อีกนิดนึงนะครับแล้วที่เขาว่ากันว่ามันมีคุณประโยชน์สารพัดนี่มันดีจริงขนาดนั้นจริงเหรอครับ
ครับผม ครับคือจริงๆแล้วมีการศึกษาในมนุษย์เนี่ยนะฮะที่บอกว่าที่เราเรียกว่าอินูลินเนี่ยมีการทำไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นผงหรือว่าเป็นเราเรียกว่าเป็นเราเรียกว่าเป็นอาหารเสริมก็ได้นะฮะแต่จริงๆตัวเนี้ยเขาใส่ลงไปในอาหารทั่วๆไปในต่างประเทศมานานแล้วไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เบเกอรี่นมโยเกิร์ตกาแฟอาหารควบคุมน้ำหนักนั้นทำมานานแล้วเพียงแต่ว่าบ้านเราเนี่ยไม่มีคนที่จะสามารถศึกษาวิเคราะห์ตัวนี้ได้เพราะฉะนั้นเป็นที่มาให้ทางสถาบันเองก็ได้รับมอบหมายจากทางอย.และก็ทางผู้นำเข้าเนี่ยนะฮะว่าให้เราไปศึกษาเรื่องนี้มาแล้วก็จนสุดท้ายเราสามารถทำได้ก็อย.ก็สามารถคนที่สนใจเรื่องนี้ก็เอาไปขึ้นทะเบียน
ครับ อืม อืม
จากตรงนั้นผมก็เริ่มมาศึกษาต่อว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นตัวอินูลินเฉยๆเนี่ยมันก็น่าจะมีอยู่ในพืชบ้านเราทำไมเราต้องไปเอานำเข้าจากต่างประเทศก็เลยเป็นที่มาว่าพบว่าตัวที่มีเยอะคือกระเทียม
ครับ
ตัวที่ 2คือแก่นตะวัน
อ๋อ ครับ
ทีนี้กระเทียมถ้าเรากินกระเทียมขีดหนึ่งกับแก่นตะวันขีดหนึ่งเนี่ยกระเทียมกินเยอะมากก็เราก็รู้กันอยู่นะฮะแต่ถ้าแก่นตะวันเนี่ยแค่3หัว2 หัว3หัวก็ได้ปริมาณที่เราแนะนำให้รับประทานแล้ว
นะฮะปากเหม็นแน่นอน <laughs> ครับ ครับ นี่ก็ผสมผสมกันกินกระเทียมมากก็ได้กินแก่นตะวันมากก็ได้
ครับ
แล้วถ้าเกิดต้องเทียบกันคุณประโยชน์กระเทียมกับแก่นตะวันเทียบกันแบบว่าหัวต่อหัวเลยเนี่ยอันไหนดีกว่ากัน
จริงๆแล้วดีทั้งคู่นะครับแต่ผมเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าในลักษณะการกินในเชิงของการบริโภคเนี่ยแก่นตะวันสามารถกินเป็นผักก็ได้กินเป็นผลไม้ก็ได้อย่างเนี้ยที่ทำมาให้ดูก็คือกินเป็นของหวานก็ได้ของคาวก็ได้
ครับ ได้ง่ายกว่า มีเป็นชาก็ได้ด้วย
ครับได้ครับเพราะฉะนั้นทำได้หลากหลายเพราะฉะนั้นความหลากหลายจะทำให้เราเลือกกินโดยที่ไม่เบื่อ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวจะกลับมาคุยกับอาจารย์ต่อแล้วเดี๋ยวจะมาลองชิมด้วยว่าแต่เท่าที่คุยคร่าวๆนี่รับประกันว่ามีผลวิจัยแล้วว่ามันดี
ครับผม ได้ครับครับ ครับผม
ดีจริงไหมต้องถามเลยคุณสายบัวนะครับเพราะว่าบริโภคมาเกือบ2
จริง
ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงตอนนั้นใครแนะนำให้กินครับ
คือตอนนั้นเราดูจากรายการทีวีอะค่ะว่าเปิดไปช่องไหนเอ๊ะทำไมมีแต่แก่นตะวันหลายๆรายการใช่
เขาขายกันเยอะเนอะ ครับ
มีเยอะมากจนแบบไปหาข้อมูลเฮ้ยประโยชน์ทำไมประโยชน์เยอะมากเลยเราก็เลยลองก่อนเพราะว่าปกติเราจะเป็นคนที่ขับถ่ายลำบากอะค่ะคือท้องผูกเป็นประจำอยู่แล้วถ้าเราไปทานผลไม้อย่างอื่นอย่างเช่นถ้าเกิดเราทานฝรั่งอะเราต้องทานลูกนึงแบบคือต้องปริมาณเยอะจริงๆอะค่ะ
ครับ
แต่อย่างส่วนใหญ่แล้วคือที่ถูกก็จะเป็นฝรั่งมากกว่าแต่พอทานได้ในเมื่อเราต้อง ทานในปริมาณมากเราก็คือหาทางเลือกใหม่แล้วก็คือใช้วิธีการมาทดลองทานแก่นตะวันดูคือวันละประมาณ3หัวคือตอนนั้นก็คือได้ผลนะคะ
สามหัวก็หัวประมาณสักขนาดนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เคี้ยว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 
จะปอกแช่ตู้เย็นไว้เลยอะค่ะใช่ค่ะปอกแช่ข้ามคืนไว้เลยมันจะเพิ่มความหวานขึ้นมาอีกนิดนึงจะกรอบอร่อยอะค่ะก็เลยทานตัวนี้เป็นประจำทุกวัน
อ๋อ ครับ ก็ทานมาเกือบ2 ปีแล้วแล้วมันมีผลชัดเจนต่อตัวเราไหมว่าขับถ่ายง่าย
ใช่ค่ะ ผล ค่ะขับถ่ายง่ายคือปกติตอนเช้าเนี่ยคือจะต้องถ่ายทุกวันอยู่แล้วตื่นมาก็คือระบบขับถ่ายจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวัน ระบบขับถ่ายดีมากค่ะแล้วก็
ครับ
จะสังเกตจากตัวเองด้วยว่า ตัวเองไม่ป่วยคือปกติก่อนที่จะทานนะคะคือป่วยบ่อยบางทีป่วยเป็นเดือนคือเจออากาศหรือเจอฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยจะต้องหาหมอเป็นประจำเลยพอหลังจากที่เราทานไม่เราก็สังเกตดูค่ะปี56เราไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยนะ
อืม
ก็เลยแบบประทับใจกับตัวเนี้ยมากๆเลยค่ะก็เลยทานตัวนี้เป็นประจำแทนฝรั่งไปเลยปัจจุบันนี้
แต่ว่าเมื่อกี้เท่าที่ถามดูคุยกับอาจารย์มันไม่ได้มีวิตามินซีหรือว่ามีอะไรที่ไปช่วยรักษาหวัดไม่ได้เกี่ยวแต่อาจจะเพราะว่าสุขภาพการขับถ่ายดีก็เลยไม่ป่วยเป็นโรคอื่นไปด้วย
ครับ ครับไม่ได้เกี่ยว
นะครับมาถามพี่อมรบ้าง
ค่ะ
จัดรายการอยู่ทุกวันมีคุณผู้ฟังถามเข้ามาเยอะไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของแก่นตะวัน
แก่นตะวันเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ฟังก็จะถามว่าเอ๊ะจะรับประทานเป็นอาหาร หรือว่าจะรับประทานเป็นยา ส่วนใหญ่คนก็จะไปมองว่าเอ๊ะถ้ารับประทานเป็นยาเนี่ยจะกินมากน้อยแค่ไหนยังไงค่ะ คงต้องให้อาจารย์คันชิตช่วยตอบค่ะว่ากินเป็นอาหารกินมากกินน้อยบาง
ครับ
อืม
คนกินเป็นกิโลกิโล แล้วก็คือนั่งไปกินไปคุยไปเนี่ยก็เพลินแล้วก็ผลที่ตามมาคือกินไปเสร็จผายลมทั้งวันนะคะอาจารย์
อ๋อกินเสร็จแล้วตดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
<laughs> ค่ะอย่างนั้น
ครับ
ทำไมเป็น
ก็
อยากให้
อย่างนั้นนะครับอาจารย์
อาจารย์ช่วยตอบค่ะ
ครับก็คืออย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังไปตอนต้นว่าเนื่องจากเขาเป็นส่วนที่ร่างกายเราเหมือนไม่รู้จักเราย่อยไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นที่มาให้เหมือนกับแสดงบทบาทเป็นใยอาหาร
ครับ
นะฮะความเป็นใยอาหารเนี่ยก็คือจะทำให้เราตัวเนี้ยใยอาหารนี่จะช่วยให้เราสามารถจับไขมันจับน้ำตาลและพาออกจากร่างกายนะฮะ
อืม
พอผ่านลงไปถึงกระเพาะร่างกายก็ยังย่อยไม่ได้ถึงแม้จะเป็นกรดไปถึงลำไส้ใหญ่ปกติลำไส้เล็กก่อนนะฮะปกติลำไส้เล็กเราเนี่ยอาหารทั่วๆไปก็จะดูดซึมบริเวณนี้แหละครับทีนี้ตัวแก่นตะวันที่มีอินูลินอยู่แล้วเนี่ยที่มีสูงเนี่ยร่างกายเราอย่างที่บอกว่าไม่รู้จักก็ทำให้
ครับ ครับ ฮะ
ผ่านไปถึงลำไส้ใหญ่พอไปถึงลำไส้ใหญ่เนี่ยพิเศษก็คือตัวจุลินทรีย์ชนิดดีเนี่ยจะเจริญเติบโตขึ้นนะครับเกิดการหมักบริเวณนั้นนะฮะทำให้เกิดเป็นเราเรียกว่าภาษาวิชาการเราเรียกเป็นกรดไขมัน
อ๋อ ครับ อืม
สายสั้นๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้จะทำให้เกิดเป็นกรดในบริเวณลำไส้ใหญ่พอเป็นกรดตัวนี้มันจะไปส่วนดีก็คือจะไปกระตุ้นภูมิต้านทานของร่างกาย
นะฮะ ครับ
ส่วนที่2ก็คือทำให้ตัวแร่ธาตุที่แทนที่เราจะขับทิ้งออกจากร่างกายเนี่ยเอากลับเข้ามา เราเรียกว่าดูดซึมกลับเข้ามาใช้ประโยชน์เหมือนกับแทนที่เราจะขับทิ้งและอันนี้ดูดเข้ามาอีกนะฮะเพราะฉะนั้นตัวการผายลมก็คือตัวแสดงให้เห็นว่าตัวจุลินทรีย์ในลำไส้ใหญ่เราเนี่ยเราทำงานได้ดีเพราะฉะนั้น
ครับ เดี๋ยวก็มา ทำงาน ครับ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมคุณสายบัวถึงถ่ายบ่อย
ครับ
ค่ะ
อ๋อมันเป็น
ครับแล้วมีผายลมการผายลมเนี่ยคือเกิดจากการหมัก
เอ๊ะ
ครับ
ของในลำไส้ใหญ่เรานั่นเอง
มันเมื่อการเป็นแก๊ส
อาจารย์คันชิตถ้าถึงกรณีแบบผายลมแล้วเนี่ยกินมากไปเปล่าคะหรือว่ามีวิธีไหมที่จะลดอาการแบบนี้คือบางท่านแบบเห็นคุณประโยชน์นะคุณตะ
อืม ครับ
ก็อยากจะรับประทานแต่พอแบบประเภทว่าจะเดินทางไปนู่นนี่นั่นบางทีมันมีเสียงมาด้วยก็อายเขาอะ
พูดถูกต้องมากเมื่อกี้ผมกำลังจะชิมเลยแต่ผมกลัวว่าถ้าผมชิมไปแล้วผมตดในรายการคงจะไม่งามแน่
ครับ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเราที่ผมแนะนำให้รับประทานเนี่ยนะฮะก็คือประมาณ100 กรัมหรือขีดหนึ่งเนี่ยซึ่งจริงๆก็ประมาณ 2-3 หัว
เพราะมันนิดเดียวเองนะครับ
นะฮะนิดเดียวครับนิดเดียว
นิดเดียว
อันนี้ก็จะ100
เพราะฉะนั้น
กรัมแล้วอีกสักนิดนึงก็
ครับ ครับ
ประมาณสัก 2
ค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
หัวนี่ก็น่าจะ100 กรัมแล้ว
จริงๆส่งเสริมที่ผมส่งเสริมให้กินคือให้กินเป็นประจำพร้อมกับเป็นผักผลไม้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้กินเป็นอาหารเป็นลักษณะเชิงรักษาหรือเชิงเป็นยาเพราะฉะนั้นถ้าเรากินเป็นอาหารปกติคือเรากินก็ประมาณเนี้ยฮะ100
ค่ะ
กรัมก็สามารถดูแลร่างกายเราได้แล้วกินบ่อยๆจะกินไปปริมาณไม่ต้องมากพอกินเยอะเนี่ยอย่างที่บอกว่าอาการข้างเคียงก็จะมีบางคนอาจจะท้องอืดท้องเฟ้อบ้างบาง